MC เจ็ดสิบเจ็ด หรือโรงเรียนกระเทียมวิทยานะครับมาเจอกับฮัมเมอร์ฮอนเซนวีนัมมวยไทยนักชกจากประประเทศอิหร่านนะครับพิกัดน้ำหนักกันที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์แล้วครับคู่นี้ เรามาดูฟอร์มหลังๆของทั้งคู่กันก่อนนะครับ นำโทนนี่ก็มีชนะเพชรอนันต์ปอจรินศักดิ์พลิกแพ้เสือพยัคฆ์สิทธิ์ป๋าเดิมชนะนำไทยเพชรหนองกี่แล้วก็ชนะ ชนะศึกต่อสุรัตน์นะครับส่วนฮัมเมอร์นี่แพ้ดอกไม้ป่าต่อสุรัตน์แพ้เพชรรุ่งเรืองสจโต้งประจิน แพ้อินทรีขาวพีพีสุวรรณรัตน์และครั้งสุดท้ายชนะเพชรรุ่งแสงโอ้โหมอเตอร์นะครับถึงจะแพ้เยอะนี่ก็แพ้มวยระดับดอกไม้ป่าเพชรรุ่งเรืองมาแล้วครับฮอนเซน สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับอารันนุชกลางให้คะแนนสามท่านธงชัยทองเสวกธีรวุฒิศรีละครและพงษ์พัฒน์ว่องไวครับ ดูนะครับคู่นี้ยกแรกกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับอย่างที่บอกนะครับนำโทนนั้น อาวุธมวยไทยนะครบเครื่องโดยเฉพาะเข่านั้นเข่าอาชีพอยู่แล้วนะครับส่วนฮอเซนวีน้ำมวยไทยนั้นก็มีหมัดที่ถือว่าเป็นอาวุธเด็ดนะครับ เอาละครับยกแรกเริ่มขึ้นแล้วนะครับมาดูกันนะครับว่า นะครับ นักชกอิหร่านนะครับ มาจากวีนัมมวยไทยนี่ถือว่าไม่ธรรมดาทุกคนเลยครับ มีดีกรีด้วยมาด้วยกันทั้งนั้นเลยครับ
ความเป็นมวยไทยต้องบอกว่าไม่ธรรมดาครับทางด้านฮอตเซ่นครับนายกจากประเทศอิหร่านครับอย่างที่บังลีได้เรียนไว้ครับ มวยไทยนี่ปะทะระดับ เพชรรุ่งเรืองสจโต้งปาจีนมาแล้วครับ ที่ราชดำเนินแต่ว่าไปไม่ถึงดวงดาวครับสำหรับทางด้านฮอตเซ่น
เป็นการชกในรูปแบบสามยกนะครับแพ้เพชรรุ่งเรืองแล้วก็ดอกไม้ป่าต่อสุรัตน์ วันนี้มาเจอห้ายกกับนำโทนโอ้โห
โอ้ย
เอาแล้วครับหมัดขวาเข้าไปทำท่าเอียงทำท่าหมุนไปเลยนะครับนำโทนบอกแล้วประมาทไม่ได้นะครับพอเส้นลายนี้นี่แม่นนะครับแล้วก็หนักแรงใช้ได้เลยนะครับ
นี่ครับหมัดขวาเขาส่งสัญญาณแล้วครับทางด้านฮอตเซ่นครับ เดินเพลินๆมีโอกาสหลับหล่นไปคุยกับหมอเจศักดิ์บุภาชาติ ได้สูงครับทางด้านนำโทนครับดูครับเตะขาเจาะยางครับ ขยับขวาจิ้มเข้าไปครับแหมหนักแรงทุกลูกครับฮอตเซ่น
ดูว่าไม่รีบล้อเลือกออกด้วยนะครับเก๋าเกมใช้ได้เลยครับความเป็นมวยมีลูกเตะเจาะยางแล้วก็หมัดขวา ดูนะครับฮุกซ้ายก็แรงโอ้นำโทนวันนี้โดนอะไรก็จะวูบวาบไปหมดนะครับไหวไม่ไหวนะครับเร่งแบบนี้นะครับนี่นะครับโอ้โหฮอเซนนี่มาแต่ละหมัดนี่เน้นทุกดอกทุกหมัดครับ
นี่ครับมากะที่จะปิดเกมปิดบัญชีเลยครับทางด้านฮอตเซ่นครับ ดูครับ นี่ครับหนึ่งสองสามครับมาเป็นชุดครับพลังกำปั้นของเขาครับ มือตกการหล่นไม่ได้ครับทางด้านนำโทนครับต้นต้นหมัดกำลังแรงครับระวังตัวให้ดีครับมือสูงๆครับดูครับมีลูกเตะขาเจาะยางด้วยครับบังลี
ดูว่าฮอเซนเนี่ยหนักแรงก็จริงนะครับต้นๆแต่ปลายๆในการยืนระยะก็ไม่เท่าไหร่นะครับเท่าที่ผ่านมา ก็อยู่ที่ว่านำโทนนี่ต้นๆจะทนไหวหรือเปล่านะครับค่อยๆขยับชักจะโมโหนะครับพยายามจะเบียดเข้าไปปล้ำในฮอเซนไม่ปะทะด้วยนะครับ ดูหมัดนี่นะครับบวกด้วยไปยืนบวกหมัดกับฮอเซนเดี๋ยวก็ได้เห็นอะไรดีๆกันแล้วครับนำโทน
โอ้ นี่ครับเกลือจิ้มเกลือไปเลยครับทางด้านนำโทนบอกครับคุณมีหมัดใช่ไหมพอตั้งหลักเริ่มฟื้นขึ้นมาครับนำโทนก็ พยายามจะแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาก็มีพลังกำปั้นที่หนักแรงเหมือนกันครับดูครับขยับเดินคู่ครับหลังจากที่โดนหมัดไปช่วงต้นยกครับตอนนี้นี่เริ่มฟื้นขึ้นมาครับสับขาอีกแล้วครับฮอตเส้นขยับโยกเข้าไปจังหวะยังไม่ได้ครับนี่ครับหมัดขวาบวกเข้าไปเสียบเอาพยายามจะเดินขู่นักชกต่างชาติแล้วครับทางด้านนำโทนครับ แต่ว่าอย่าเดินเพลินครับดูครับหมัดขวาของฮอตเส้นครับอย่างที่เห็นครับแกต่อยได้ทุกจังหวะครับแต่ว่าน้ำหนักยังดีไม่พอครับ
นำโทนก็ไม่กลัวนะครับ ดูนะครับยืนปากหลักแลกกันแบบนี้นะครับโอ้ เดี๋ยวดูนะครับยกที่สองนี่น่าจะได้เห็นอะไรดีๆกันแล้วครับคู่นี้
จะเริ่มครับแฟนๆที่รับชมอยู่ทางบ้านอย่าเพิ่งลุกหนีไปไหนครับ ถ้าลุกไปในโอกาสที่จะเห็นของดีนี่เสียดายแทนครับ
ค่อยๆขยับนะครับ ดูครับมีโลกโยกหลอกด้วยนะครับฮอเส้น นำโทนรู้แล้วนะครับก็ไม่ประมาทเหมือนกันเลยครับนี่นะครับขวายาวๆต้องเล่นอาวุธยาวๆไว้ก่อนนะครับ จะไปยืนแลกหมัดกับฮอเส้นนะครับเหมือนยกหนึ่งที่ผ่านมานี่โอ้โหน่าหวาดเสียวแล้วครับ
นี่ครับฮอตเซนก็พยายามจะเดินเตะขาเจาะยางครับสลับกับโอ้หมัด โอ้โดนตวัดขวาก้านคอครับแต่ว่าน้ำหนักยังดีไม่พอครับทางด้านนำโทนครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ กรรมการอารานุชกลางครับลากทั้งคู่ออกมากลางเวทีแล้วก็เดินเปิดเกมต่อครับฮอตเซน
ค่อยๆขยับเข้าหานะครับบีบไปเรื่อย ดูว่านำโทนเองก็ พยายามจะออกแข้งถ้าออกปั๊บนี่โดนบวกทันทีดูนะครับเอามีหมัดบวกด้วยนะครับนำโทนไม่กลัวครับ โอ้โหแลกกันแบบนี้ใครดีใครอยู่แล้วครับนำโทนบอก ใครพลาดมาก็หล่นได้แล้วครับ
ดูครับใครจะโดนของใครก่อนครับ ขยับเตะขาเจาะยางครับหมัดขวาบวกกันไปเลยครับดูครับดูครับหมัดมาเป็นชุดของทางฮอตเซนเอาแล้วครับเหมือนจะเห็นอะไรครับเสียบซ้ายครับโอ้โหชุดนี้นี่สร้างความมั่นใจให้กับเขาครับทางด้านฮอตเซน
ทำท่าจะออกลูกแกว่งๆหรือเปล่านะครับนำโทน นี่นะครับโอ้โห เอาฮอเส้นนี่มาเป็นชุดนะครับค่อยๆขยับดูว่า นำโทนโดนเข้าไปนี่ทำท่าไม่ดีเหมือนกันแต่ยังมีบวกนะครับยืนระยะนะครับอยู่ที่การยืนระยะเท่านั้นเลยครับคู่นี้ โอ้ลูกลูกเตะจอยางหมัดขวา ดูว่านำโทนก็จะทนไหวหรือเปล่านะครับตอนนี้น่าจะทนได้แล้วนะครับเพราะโดนไปเยอะๆยังทนไหวนี่เริ่มจะเบียดจะปล้ำในแล้วนะครับอาชีพถนัดแต่ว่าเป็นของแสลงของฮอเส้นด้วยครับ
นี่ครับฮอตเซนก็ระวังล่างแกขึ้นบนระวังบนแกสับล่างครับแต่ว่านำโทนครับพยายามจะติดถึงตัวแล้วครับ วงในตามสไตล์ที่ตัวเองถนัดครับอยู่นอกนี่มันโดนเตะขาโดนต่อยหมัดมันอันตรายครับ ดูครับโอ้โหบวกกันจังหวะนี้ครับโอ้ ยังไม่เข้าเป้าครับยังแม่นไม่พอทั้งสองมุมครับไหลออกมาครับเสียบขวาครับนำโทนเด้งเข่าขวาครับฮอตเซนพยายามจะสู้วงในครับดูครับบิดขึ้นคอได้ตีได้ไหมครับนำโทนเสียบซ้ายยัดเข้าไป
โอ้โห เรียกว่านำโทนนี่กระทุ้งแต่ละดอกนั้นแรงๆทั้งนั้นนะครับฮอเส้นก็ไม่ยอมเหมือนกันครับวงในก็พยายามจะบิดจะหมุนแล้วก็แทงโต้ด้วย ดูนะครับตอนนี้นำโทน เริ่มจะมั่นใจแล้วนะครับเดินเบียดเดินขย้ำเตะเจาะยางนี่นะครับโดนหมัดขวาแล้วก็ล็อกเอาไว้ก่อนโอ้ดูจังหวะนี้ศอกก็ นะครับ
ดูครับเกมบนที่นี่ฮอสเซนเป็นฝ่ายเดินเปิดเกมครับดูครับหมัดขวาบวกเข้าไปครับ ระวังครับระวังหมัดให้ดีครับฮอสเซนครับ ไม่ถอยแล้วครับยกนี้พยายามจะเดินสู้ในครับบังลีดูจับในขึ้นคอด้วยครับ
เวลาจับนี่จับได้ดีด้วยนะครับโอ้โหล็อกสะพายแรงเลยนะครับฮอสเซน อ่ะดูเดอะเบียดเข้าไปเจาะยางโอ้ย นำโทนก็แลกด้วยนะครับทั้งหมัดแล้วก็วงในเริ่มจับนี่นะครับโอ้โหพอจับได้กระทุ้งเข้าไปแต่ละดอกแรงๆทั้งนั้นโอ้โหดอกสุดท้ายนี่พลิกเหลี่ยมแล้วก็แทงตามเข้าไปอีกดอกครับ
นี่ครับบิดแล้วก็ยัดด้วยเข่าครับทางนั้นนำโทนครับแต่ว่าอย่าเดินเพลินครับหมัดของฮอตเส้นครับพร้อมที่จะปิดบัญชีได้ทุกวินาทีครับวงในแน่นอนครับทางด้านนำโทนสนุกอยู่ข้างเดียวครับแต่ว่าวงนอกอย่าลืมว่าทางด้านฮอตเส้นมีพลังกำปั้นที่หนักแรงครับเดี๋ยวดูครับว่า จะต่อยโดนไม่โดนครับหมัดขวาบวกเข้าไปเอา วืดวาดวืดวาดครับต้องระวังตัวให้ดีครับ โยกเสียบขวาครับโอ้โหจังหวะนี้ครับ
วง
สนุก
วงในนี่เวลาคล้องได้เกาะได้น่ากลัวนะครับไอ้ได้เจ็บๆเนื้อเนื้อเน้นๆทั้งนั้นพอเส้นนี่ของแสลงเลยนะครับวงในเอาค่อยๆขยับ แล้วเบียดโอ้มีศอกด้วยตีเข้าไปตีเข้าไปดูครับแต่ละเม็ดนี่แรงๆทั้งนั้นฮอสเซนไหวไม่ไหวนะครับวงในนี่ไม่ไหวแน่นะครับต้องมีหมัดแล้วครับเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วนะครับ
ต้องต่อยหมัดฟันศอกอัดเข้าไปเยอะๆครับทางด้านฮอตเส้นครับ ดูครับวงในอย่างที่เห็นครับทางด้านนำโทนครับขยมสนุกตีอยู่คนเดียวแล้วครับ กรรมการอนุการครับดูครับอย่าเดินเพลินครับอย่างที่บอกมีหมัดครับทางด้านฮอตเส้นครับ ที่จะเป็นตัวพลิกเกมให้เขากลับมาได้กลับสู่เกมแล้วก็พลังกำปั้นเขาเนี่ยแต่ว่าดูวงในของนำโทนครับขยมเสียบตีไม่หลุดตีไม่เลี้ยงนะครับบางที
วงในนะของไว้นี่ของเมื่อไหร่ได้เรื่องเมื่อนั้นแหละครับโอ้ฮอเซนเองก็พยายามจะไล่แขนสู้นะครับแต่นี่นะครับความรุนแรงความแข็งแกร่ง เรียกว่าเชิงชกความเป็นมวยนะเป็นรองอยู่แล้วนะครับ ก็อยู่ที่ว่ามีพลังหมัดอย่างเดียวแล้วครับที่จะหยุดนำโทนได้ตอนนี้ก็ยังต่อยได้น่ากลัวนะยังประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับนำโทน
นี่ครับเพราะว่าดูแต่ว่าวงในของนำโทนครับมีทั้งเข่ามีทั้งศอกสับเข้าไปครับถึงตัวตลอดครับ เนี่ยสร้างความอึดอัดลำบากใจครับฮอตเส้นพอสมควรครับมาถึงเวลานี้ครับทางด้านนำโทน ดูครับหนึ่งสองครับหมัดก็เริ่มไม่มีน้ำหนักครับดูครับ ต่อยหนึ่งสองก็จับบล็อกหมัดหลบได้หมดแล้วครับทางด้านนำโทนครับดูครับขย่มแล้วเสียบขย่มแล้วเสียบยัดเข้าไปครับบังลี
โดนเข้าไปเยอะเหลือเกินนะครับฮอตเซนแล้วก็พยายามนะครับหัวใจก็ถือว่าใช้ได้นะครับมีหมัดนี่แหละ พยายามเข้าไว้แต่ว่าโอ้โหนำโทนนี้วงในวันนี้แข็งแรงเหลือเกินนะครับ ต่อยหมัดอย่างเดียวนะครับ ทีมงานนี่บอกให้ต่อยท้องต่อยหน้าสลับด้วยนะครับฮอสเซน แต่ว่านำโทนต้องล็อกเอาไว้ก่อนไม่ไม่ยอมอยู่ห่างนะครับแล้วดูจังหวะกระทุ้งเข่านะครับมาแต่ละเม็ดนั่นแรงๆทั้งนั้นแหละครับ
นี่ครับวงในนี่แกก็ตีไม่เลี้ยงเหมือนกันทางด้านนำโทนครับแต่ว่าวงนอกครับฮอสเซนก็ยังมีหมัดที่อันตรายครับโอ้ยเสียบเข่าขวายัดเข้าไปนี่ถึงกับหมุนติ้วครับฮอสเซนครับต้องรัดเอวรวบใต้ปีกไว้ก่อนครับ กรรมการว่าอย่างไรครับยังสับมือให้ชกต่อครับแล้วก็บวกหมัดขวาฮุกซ้าย
ก็พยายามฮึดอย่างเต็มที่นะครับ นี่แหละครับทั้งหมัดทั้งศอกมาแล้วนะครับฮอสเซน นำโทนก็สไตล์เดิมเลยนะครับวงใน เก็บกินนิ่มเลยแต่ยังประมาทไม่ได้นะครับดูศอกนะครับมาบางจังหวะนี้โอ้โหทิ้งทั้งตัวเหมือนกันของฮอสเซน
ครับต้องบอกว่าหัวจิตใจนี่เกินร้อยนะครับฮอสเซนแต่ว่าความเป็นมวยไทยครับยังเสียเปรียบทางด้านนำโทนพอสมควรนะครับดูครับเสียบเข้าไปครับ ดูครับจะจบในรูปแบบไหนครับเดินบวกหมัดขวาครับฮุกซ้าย ยังพอมีเวลาครับงัดอัปเปอร์คัตเอ้าโดนอัปเปอร์คัตไปสองทีนี่ทำท่าออกการไม่ดีเหมือนกันทางด้านนำโทนครับแต่ว่าพอจับได้ก็เด้งเข่าขวายัดเข้าไปแบบนี้ครับ
รีบคว้าเอาไว้เลยนะครับถึงตัวไว้ก่อนเลยครับอยู่นอกนี่มีสิทธิ์โดนหมัดได้โอ้โหเอาทั้งแข้งขวากระเด็นกระดอนแล้วนะครับแทงตามน้ำไปอีกดอกหยุดไปเลยครับฮอสเซนโดนชุดนี้เข้าไปโอ้โหทั้งแข้งทั้งเข่าเต็มชายโครงจริงๆครับนี่แหละครับ ศอกด้วยนะครับโอ้เร่งแล้วนะครับนำโทนพยายามจะเช็คบินให้ได้เลยนะครับมาถึงตอนนี้ พยายามจะเบียดเข้าไปหยุดหยุดโอ้กรรมการยุติการชกเลยครับ
อืม
ก็เป็นนำโทนนะครับเป็นฝ่ายชนะ ที เค โอ ไปในยกที่สี่ครับ
นี่ครับก็ถือว่าชกถูกวิธีครับทางด้านนำโทน MC77 ครับเป็นฝ่ายชนะน็อกไปในยกที่สี่ครับ